เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน สวัสดีผู้ฟังที่ฟังเรื่องเล่ารอบกองไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นการชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับช่องเรื่องเล่ารอบกองไฟครับ ก็เป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับช่องของเราครับ เราจำเป็นต้องงดการเผยแพร่ผลงานที่ช่องนี้เป็นเวลา 3 เดือน เนื่องจากช่องเรื่องเล่ารอบกองไฟถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ไปจนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมปีหน้า และนอกจากต้องหยุดลงคลิปใหม่ๆ ทีมงานจำเป็นต้องลบคลิปวิดีโอออกทั้งหมด เพื่อเลี่ยงการถูกปิดช่อง ทุกคนจึงเห็นว่าวิดีโอถูกลบออกไปเกือบทั้งหมดแล้ว แต่ถึงแม้จะถูก YouTube แบนไปเป็นเวลา 3 เดือน ในระหว่างนี้ทีมงานเรื่องเล่ารอบกองไฟ ก็ยังไม่หายไปไหนครับ ยังมีผลงานใหม่ๆ มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ฟังกันต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่อยากฟังเรื่องราวใหม่ๆ ที่ไม่เคยลงที่ไหนมาก่อน สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่องเรื่องเล่าจากไพร เป็นช่องที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่สำหรับลงผลงานที่ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน โดยเราจะเผยแพร่เฉพาะผลงานใหม่ๆ ที่ช่องเรื่องเล่าจากไพร ก่อนจะกลับมาที่ช่องเรื่องเล่ารอบกองไฟอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนมีนาคมปีหน้า รับประกันว่าเรื่องราวที่จะเผยแพร่ลงในช่องเรื่องเล่าจากไพร เป็นเรื่องที่มีคุณภาพแปลกใหม่ และยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน นอกจากนี้ครับสำหรับผู้ที่คิดถึงผลงานเก่าๆ ที่ทีมงานของเราจำเป็นต้องลบออกไป เราก็ได้เปิดช่องใหม่อีกช่องหนึ่งที่ชื่อว่ากองไฟคลาสสิก เป็นช่องสำหรับรวบรวมผลงานเก่าๆ ที่เคยอัปโหลดในช่องเรื่องเล่ารอบกองไฟ เราเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ และยังฟังผลงานในช่องเราไม่ครบ เราจะนำมาลงให้ฟังอีกครั้งที่ช่องกองไฟคลาสสิก โดยจะลงให้ฟังทุกคืนจนกว่าจะครบทุกเรื่องที่เคยลงในช่องนี้ นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นกับช่องของเรา ทีมงานเรื่องเล่ารอบกองไฟหวังว่าทุกท่านจะอยู่รอการกลับมาอีกครั้งของพวกเรา ในช่วงปลายเดือนมีนาคมปีหน้า ระหว่างนี้ก็ขอรบกวนผู้ฟังทุกท่าน ไปติดตามผลงานของเราที่ช่องใหม่ไปก่อน หวังว่าจะได้กลับมาสร้างสรรค์ผลงานให้ท่านผู้ฟังอีกครั้ง ที่ช่องเรื่องเล่ารอบกองไฟ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ